สวัสดีครับ ผม Parn Honda นะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายประจำสาขาหาดใหญ่นะครับผม วันนี้ปานจะมาถ่ายรอบคันรถคันนี้ให้ดูนะครับ โดยคันนี้จะเป็น City รุ่น V นะครับ ราคา หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ มาดูว่าลูกค้าติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างนะครับผม โดยด้านหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะครับ ห้าชิ้นนะครับ รอบคันบวกสปอยเลอร์หลังนะครับ โดยคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับผม อันนี้มาดูลิ้นหน้านะครับ ลิ้นสเกิร์ตหน้าสีดำแววนะครับ ล้อจะเป็นล้อขนาดอัลลอย สิบห้า นิ้วนะครับผม ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตลิ้นข้างสีดำนะครับ มาดูมุมด้านข้างแบบเต็มๆนะครับ คันนี้ลูกค้าติดฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มดำนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดนะครับ ส่วนบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สีเดียวกับตัวรถครับผม ด้านหลังคันนี้ลูกค้าติดสปอยเลอร์นะครับ จะเป็นแบบ ducktail สีดำแววนะครับ สวยมากครับผม กันชนหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แถมให้นะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนด้านล่างกันชนนะครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตหลังนะครับ ติดแล้วสวยมากครับผม มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ กว้างมากครับผม บริเวณตรงกลางก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ห้องโดยสารด้านหน้านะครับ เปิดประตูมาก็มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม คลิปนี้จะถ่ายเร็วนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ นุ่มมากครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทจะอยู่ด้านขวานะครับ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะเป็นแบบแมนนวลนะครับ ระบบแอร์สามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถยนต์ Honda นะครับ สามารถทักหรือโทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกับปานได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูในช่อง ยูทูบ ของ Parn Honda Hatyai ได้เลยนะครับ จะมีรายละเอียดรุ่นอื่นให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ